หูฟังมีจอ ห้าแบงค์แดงมีทอน Asaki Touch สาม หูฟังมีจอ touch สนุกเต็มที่กับทุกไลฟ์สไตล์ เสียงดี เบสหนักมาพร้อมกับ smart case touch screen ได้ ไม่ว่าจะเป็น control เพลง ปรับ volume เปลี่ยนภาษา เป็นรีโมทกดชัตเตอร์ แต่ที่ cool สุดๆ คือปรับ อี คิว ได้ด้วย จะ love เพลงป๊อปหรือ love เพลงร็อกตัวนี้ก็เอาอยู่ แถมเปลี่ยนวอลเปเปอร์ได้ด้วยนะ น่ารักสุดๆ บนหน้าจอยังบอกสถานะการเชื่อมต่อ แบตเตอรี่ตัวหูฟังทั้งซ้ายและขวา แบตเตอรี่ตัว smart case และนอกจาก touch ที่จอได้ การหูฟังก็ยัง touch ได้เหมือนเดิม จะเปลี่ยนเพลง หยุดเพลงหรือรับสายก็ทำได้ทั้งนั้น นอกจากฟังก์ชันที่จัดหนักขนาดนี้ เรื่องของแบตเตอรี่ก็จัดเต็ม ใช้งานได้ต่อเนื่องแบบจุกๆไปเลยถึง สิบแปด ชั่วโมง เชื่อมต่อง่ายและเสถียรขึ้นด้วยบลูทูธเวอร์ชัน ห้าจุดสาม ไมค์ก็คมชัดระดับ เอช ดี ใช้ได้ทั้ง iOS และ Android ราคาก็ดี กดในตะกร้าดูเลย